ละเพิ่นว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องจน ทางอุบลฟ้าหวมแรง เสียงมันดังอยู่เป่งเป่งเสียงมันดังอยู่เป่งเป่งเอ้ยโอ้ยฝนฟ้า สีสังลา นานวลนวล โอ้ยนอ โอ้ยนา โอ้ยละนาละนา เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยนางสิไหวพรให้สาธาไทยพวกพ่อแม่ทั้งคนเฒ่าคนแก่ท่าละกายใหญ่น้อยสาวซอยดอกนมจีมาจากต่างท้องที่หรือจากที่ตำบลเฮา ไผก็พากันมา สู่คนทางเบื้อง มาจากทางในเมืองหรือว่าทางแถวนี้ข้าเมสถานที่ มาห่วมงานมือนี้สิขอให้ดอกสงพร ว่าสาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้พรของข้าเขตย่ำกำแก้ว ย่ามวยพรออกแล้วให้สมดามดังกะใจขันแม่เจ้าอยากได้อันใดปรารถนานึกขอให้มีมามืออย่าอยู่โดนอย่ามีสาอยากมีลามีสร้างอันใดใดก็แล้วแต่ ว่าแต่เจ้าอยากได้ ก็ขอให้ดังประสงค์อยากได้เฮือนได้บ้านหลังใหญ่ๆจัดสรรทรงสเปนทรงไทยใหญ่สูงดอกหลังโก ว่าแต่ในมโนเจ้าอยากเอาหยังให้ได้ ง่าย เงินทองหลายหลากล้นบ่ทนใส่ไม่ใจมือแม่นสิจับใจซื้อมือละเมินให้มาแสนอย่าคอนแค้นแนวใดคู่สุอันดอกพอดีกับทั้งกายานี่ชวีวันให้ใสซองอย่ามีหมองลาเศร้ากายเจ้าคู่สุแนวแอวก็อย่าได้เตืองอย่ามีปวดอย่ามีเจ็บทางหัวข้างถึงเล็บยาสุเมดอกไผ่ตองตาทั้งสองอย่าฟังฝ่าแขนอย่าลาขาอย่าอ่อนนอนฝันเห็นเลขไทย อันฝันหายยาสุมีขอให้คุณพ่อคุณแม่มาฟังลำมือนี่ให้มีแต่ดอกความสุขอันตรายภัยทุกยาสุเวียนด องมาไกลสิไปเหนือไปใต้ทางใดใดให้คน ซอย ลงไปหน้าไม่ซอยเฮือขึ้นเมื่อเหนือให้ซอยสร้างสองข้างให้ซอยเงินให้มีแต่ผู้เอิญเข้าไปห่วมผ้าเงินเข้าไปกินผ้าทองนางกองดองลานขอให้สมใจทานมโนในคันใด ดัง ให้อายุวันนางทั้งสุขังพาลังขอให้ได้แก่เจ้าเอ้ยจนเฒ่า แก่ชาลา นานวลนวล โอ้ยนอโอ้ยนา เอ้ย นา
ครับแม่สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บผม ข่าวสวัสดีพี่น้องผู้ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับทางช่อง YouTube รากแห่งศิลป์มื้อนี้ตามรอยศิลปินพื้นบ้านเฮามาเมืองอุบลราชธานี คุณแม่หมอลำที่ยืนอยู่ข้างผมเนี่ยก็คือคุณแม่มุกดาเมืองนครศิลปินผู้มีชื่อเสียงพี่น้องพี่น้องสังเกตคณะเพชรอุบลลำเลืองพระเวสสันดรผู้เป็นนางอมิตตา ลำเลืองนกกระย่างขาว
เป็นสุธรรมา
เป็น เป็นสุธรรมา ทุกฉากสิเห็นคุณแม่มุกดาเมืองนครเฮาซึ่งเป็นผู้อนุรักษ์ทำนองลำเลืองต่อก่อนทำนองอุบลได้สุดยอดอีหลีพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หรือพี่น้องอยากให้แม่มุกดาไปซอยการซอยงานไปเล่นไปเยี่ยมยามถามข่าวโทรศัพท์มาเยี่ยมยามถามข่าวได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สองหกสี่หนึ่งสามแปดสามค่ะ
ครับพี่น้อง เป็นหยังคือได้ชื่อว่าแม่มุกดาเมืองนครบัดนี้
บ้านเกิด
คือมีทั้งมุกดาถึงคือมีมีหนเมืองนคร <laughs>
แม่เนี่ยคนมุกดาหารเกิดอยู่มุกดาหารแต่ก่อนมันเป็นจังหวัดนครพนม
ครับ โอ้ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็แยกออกมาเป็นจังหวัดมุกดาหารก็เลย
ครับ
มุกดาเมืองนครแต่พศสิบแปด
ครับ
ไปอยู่น้ำพปอ
ครับ
ก็เลยเป็นมุกดาเมืองนครคือเมืองนครนี่ของคือจังหวัดก็เลยเอานามนามสกุลตัวนั้นมาใส่มุกดา
ครับ อ๋อจังหวัด ครับ พี่น้องสิได้เห็น คุณแม่เฮาล่ำคูกับคุณพ่อปอฉลาดตลอดเป็นหยังคือได้ล่ำคูกันตลอดเป็นแม่บ้านของคุณพ่อปอฉลาดพี่น้อง
เป็นผู้ดูแล
<laughs> เออเป็นผู้ดูแลไปไสเคียงบ่าเคียงไหล่กันตลอด
เบิ่งแยง
เบิ่งแง่งกันตลอดลางเทื่อก็จักผู้ใดเบิ่งไผลางเทื่อก็ได้
เบิ่งแย่งเมียก็ว่าเมียโลด
เออบาดนี้ <laughs> มีเสียงแทรกเข้ามาพี่น้องบาดที่นี่คำว่าอยู่เมืองมุกดาหารลำที่เป็นอัตลักษณ์ของมุกดาหารลำพญาเตยหัวดอนตาล
อืม
ได้บ่แม่
ได้ก็สิได้ดอนตาลนั่นละ
เดี๋ยวพี่น้องสิได้ฟังคุณแม่ฮอลำเตยหัวดอนตาลม่วนๆพี่น้อง
ก่อนลำก่อนนี้คุณแม่ชวีวันเพิ่น อ่าสอนให้ ลำ พระดอนตาล ก็บ่แม่นว่าบ่ยาว บ่สั้น เอาพอฟังเป็นสังเกตเนาะค่ะเนาะ
ก็ได้แนวทางให้นักศึกษาได้เรียนรู้ครับ
พอได้แนวทางเป็นตัวอย่างนะสาวเพราะว่ากอลัมน์กรณีเพิ่นเอาไปสอนตามสถาบันราชภัฏ วิไลนาฏศิลป์ สอนเด็กน้อยผู้
ครับ
เกิดมาใหญ่รุ่น
ครับ
เอาลองฟังเบิ่งค่ะ โอเดพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยน้องอยากเมื่อดอกน้ำอายสนไส้ข้าบ้านอายุดอกเดพี่ชายเอ๋ย พี่ชายเอ๋ยน้องยันแฟนไอหูน้องยันสู้ไอหายตัวไอสิบ่เอาจังว่าเว้าไอเว้าจังว่าเว้าสู่ปล่อยบ่หวังคอยเอานา เอาหน้าบ่หวังคอยเอาหน้า โอเดพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยว่าบ่มีดอกเมียสอนสั่งแพ้สั่งมาการสั่งแพ้สั่งมาการหรือแม่นลูกเจ้าดานว่าแม่นหลานเจ้าดื้อแพ้เจ้าต้องการเสิงจังว่าแก้มไอ้แก้มจังว่าแก้มเปิ้งเสียงสูงเทิงเทิงบางเอ๋ย บางเอ๋ยสูงเทิงเทิงบางเอ๋ย
สุดยอดพี่น้อง พี่น้องม่วนพี่น้องมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือสิโทรศัพท์มาเยี่ยมยามถามข่าวคุณแม่เฮาสำหรับมื้อนี้ทางช่อง YouTube รากแห่งศิลป์ตามรอยศิลปินพื้นบ้านเฮาก็สวัสดีพี่น้องผู้อยู่ทางบ้านเด้อครับแล้วก็ขอบคุณคุณแม่เฮาครั่บผมสวัสดีครับ
สวัสดีคะ ครับค่ะ